อ่ะเป้คะเรื่องนี้เล่นเป็นพระครั้งแรกในชีวิตใช่ไหม
ใช่ครับเล่นเป็นพระครั้งแรกครับผม
ต้องทำการบ้านหนักเลยเห็นว่า
ก็ความจริงควรจะหนักกว่านี้ครับแต่ไทม์ไลน์เป็นไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไป บวชจริงครับก็เลยได้แค่ไปศึกษาไปนอนวัด มาบ้างแค่นั้นเองครับผมก็ไม่ได้ไปบวชจริงครับคนที่บวชจริงก็คงเข้าใจมากกว่านี้ครับแต่ผมไม่มีโอกาส
พอเป็น งานที่ต้องเล่นเป็นพระครั้งแรกอะเป้อะไรที่ยากที่สุดสำหรับเป้เลย
ก็เรื่องคิ้วครับ
เออ
เรื่องคิว
เพราะว่าโกนคิ้วมันก็ทำให้กลับมาทำงานต่อยากแค่นั้นแหละครับ
เพราะเรื่องโกนผมจริงโกนคิ้วจริง
ใช่ครับใช่
แล้วใช้เวลานานไหมกว่าทุกอย่างมันจะเริ่มแบบงอกขึ้นมา
เพราะจริงเรื่องนี้ถ่ายก่อนวัยหนุ่มครับ ก็หลังจากนี้ก็เกือบ 4-5 เดือนก็กลับไปถ่ายวัยหนุ่มครับ ตอนนั้นก็กินเต็มที่ราเมงเต็มที่วัยหนุ่มก็ไปฟิตร่างกายเต็มที่ครับ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
ช่วงนั้นแสดงว่าก็ไม่ได้กระทบงานมากใช่ไหมคะ
ก็เราล็อกคิวเลยครับ
อ๋อจัดแจงมา
ประมาณ ว่าเราล็อกว่าเราจะทำ คือมันไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่ไปถ่ายเดือนกว่าแต่ว่าหลังจากนั้น1 เดือน2 เดือนเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีผมเราก็ไม่มีคิวครับ
อันนี้ถือเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของเป้ไหมการมาเล่นเป็นพระ
ก็อยากเล่นนะครับอยากเล่นนะครับตอนนั้นอยากเล่นเป็นพระสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเกิดเป็นคนพุทธ อยากเล่นเป็นพระแล้วก็ได้เล่นด้วยไทม์ไลน์ที่มันพอเหมาะพอเจาะพอดีครับก็เลยทำได้ครับ
อย่างพระของเรามันเป็นพระที่แบบมีความตลกหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับมีความตลกครับอย่าไปหาความสำรวมในหนังเรื่องนี้นะครับก็พยายามจะสำรวมเป็นพระที่พยายามจะสำรวมครับแต่ว่ารอบข้างมันตลกซะจนแล้วก็มีเรื่องกิเลสเรื่องความเป็นห่วงน้องทำให้ไม่ได้สำรวมได้ขนาดนั้นครับ
อืม จริงๆเรื่องในเรื่องมันจะมีแบบเรื่องของพระก็คือจะเป็นคติตรงคติธรรมอันนี้คือเราต้องไปศึกษาขนาดไหนพี่เป้
ขออีกทีนะครับ
คติธรรมลงลึกขนาดไหนในการที่แบบเข้าถึงบท
ก็ไม่ได้รู้เยอะครับผมก็แค่เอาหนังสือ227ข้อมาอ่านแล้วก็ท่องบทสวดบ้างบางบทสวดที่ใช้ในหนังแล้วก็นอกเหนือจากในหนังบ้างครับแต่ว่าไม่ได้ลึกเท่าคนบวชหรอกครับ
อ่า
หนังสือที่อ่านหมดทุกข้อทุกหน้าไหมคะ
อ่า
ก็จำไม่ได้นะครับแต่ว่าอ่านครับเป็นรู้ว่า427
อ่าน
27ข้อมีอะไรบ้างครับผม
อืม
ซึ่งในเรื่องมันเราอาจจะต้องแบบถ่ายทอดอะไรอย่างนี้หมด
ความจริงก็เหมือนที่เราเห็นพระทั่วไปแหละครับ
อ่า
แต่ว่าเป็นการฝึกการแต่งตัวมากกว่าที่แบบให้มันถูกต้อง
มันยุ่งยาก
จะแบบเต็มจีวรเต็มหรือว่าจะมีแต่งแบบว่าครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้มันถูกต้องครับแต่ว่าก็จะมีทีมงานคอยดูแลเพราะว่าผู้กำกับก็เคยบวชโปรดิวเซอร์เคยบวชเขาจะรู้ดีกว่าเราครับผมได้ศึกษาแค่
อืม ครับ
ได้ไม่เต็มที่ครับแต่ก็ได้พยายามเต็มที่แล้วครับ
เรื่องนี้ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับ
ผมว่าไป1 เดือนใช่ไหมคะ
ครับ
มันมีอะไรที่มันแบบยากง่ายไงคะถ่ายแบบ
สบายมากครับเพราะว่าอากาศก็เย็นครับสบายสำหรับเรานะเพราะว่าทีมงานกลัวหุ้ยแสงจะหมดแล้วตอนนั้นเราเป็นนักแสดงนะเราก็ไม่ได้คิดพอเรามาทำงานเบื้องหลังเองเราเข้าใจเขาแล้วแหละว่ามันก็ลำบากอย่างนั้นครับ ตอนนั้นก็สนุกตอนนั้นสนุกเป็นนักแสดงสบายพอมาทำเองก็แบบ หยองเหมือนกันเวลาแสงจะหมดนะครับ
แสดงว่าเรื่องเนี้ยบรรยากาศ location ต่างๆ ก็จะได้เห็นแบบของญี่ปุ่นของจริงเลยใช่ไหมเป้
ใช่ครับของญี่ปุ่นของจริงครับ ทุกอย่างก็จะเป็นถ่ายที่ญี่ปุ่นเกือบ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 ประมาณ 85% ครับ
เราคาดหวังกับหนังเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็อยากให้หนังได้ตังค์ครับ อยากให้หนังได้ตังค์ครับ
ถ้ามีตัวเลขในใจไหมเป้มีตัวเลขในใจไหม
สักแบบร้อยร้อยแม้ร้อยแม้ร้อยล้าน
ก็ให้ทุกคนไม่เจ็บตัวแล้วกลับบ้านยิ้มได้แล้วเขาจ้างผมอีกก็ happy แล้วครับ
ไม่เข้าเนื้อเลย
แต่ว่าถ้าได้มากกว่านั้นก็ไม่ติดครับ
เออ
อยากให้ทุกคนมีความสุขด้วยครับ
นอกจากหนังเรื่องนี้เราจะได้ดูงานเป้
อะไรยังไงอีกไหมปีนี้
ยังไงบ้างในปีนี้
โอ้โห
เตรียมอะไรยังไงไว้คะ
ปีนี้กำกับเรื่องแรกครับ
ว้า
ว้าว
วยังไงเล่าสิ
3เมษาครับ เขายังไม่ได้ส่งข่าวเลยนะ
อ่า
เออ
ชื่อเรื่อง The Stone พระแท้คนเก๊ครับ
เออ
กำกับหนังเรื่องแรกครับ
เออ
ไทยจังก้าครับผม
เออ
มันยังไงฮะ
เป็นหนังพระเครื่องครับ
อ่า
ครับผม
รัก
เจ้านายเล่นเจ้านายเป็นพระเอก
ครับ
อาอายเป็นนางเอก
อ่า
จ่ายเทสมิธ ฮิวโก้อตุนพลครับ
ศิลปินทั้งนั้นเลย
ใช่ครับผม3 เมษายนนี้นะครับ พระแท้คนเกย์นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับวงการพระเครื่องครับ ก็เป็นผู้กำกับแล้วก็เขียนบทเรื่องแรกครับกำกับร่วมแล้วก็เขียนบทแล้วก็มีพี่ก๊อฟปวีน จากบอดี้39จากซีรีส์อนาคตเป็นโปรดิวเซอร์ครับ
แต่ teaser ออกมาน่าดูนะคะ
โอ้
ฝากด้วยนะครับทุกท่านนะครับ
เรื่องที่แบบแต่คนมองก็คือเหมือนกับจะตีแผ่อะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนั้นไหม
บางทีแล้วเราจะพูดถึงสิ่งที่มันอยู่ใกล้ๆตัวครับ
อ่า
อย่างเรื่องนี้ก็พูดถึงพระใช่ไหม
ใช่
ของเราก็พูดถึงพระเครื่อง
ก็คือ
อ่า
ที่ยังไม่มีใครได้เล่าออกมาว่าตลาดหรือวงการพระเครื่องเป็นยังไง แล้วเราก็เพิ่มความสนุกของภาพยนตร์เข้าไปครับ
อ่า
โดยเอาเรื่องจริงมา
สองเรื่องเลย
บังเอิญครับ เพราะว่าความจริงเรื่องนี้ถ่ายตั้งแต่ปี
อ่า
อ๋อ
66ผมแต่ว่ามันมาฉายใกล้ๆกับหนังผมที่เพิ่งถ่ายเสร็จไปครับ
อ๋อ อ่า
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ได้พูดถึงพระต่อๆกันไปเลยครับ
เออ
พี่เป้บอกว่าเขียนบทเองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เรารู้สึกว่าเราหลงไหลในด้านของพระ
เอออะไรยังไงไหม
ถึงได้หยิบขึ้นมา
ทำไมเราถึง
วงการนี้อะไร
เล่า
หยิบเรื่องนี้
อย่างเงี้ย
วงการนี้มันเหมาะกับ
มา
อ่ะฟังแล้ว
เรา
เอาแล้วแตก
เอาล่ะ
ฟังแล้ว
แตกแล้ว
อ่า
ไม่รู้ว่า
อย่างองค์นี้คืออะไรฮะ
หลงหรือเปล่าแต่เพิ่งไปเช่ามาครับ
เฮ้ย
เพิ่งกลับมาจากพันทิป
ของแท้เนาะ
ดูเป็นใช่ไหม
ราคาจริง
เอาฝั่งนู้นก่อนไปดูฝั่งนู้นก่อน
เอาอย่างนี้แท้ไม่แท้หนังชื่อเรื่องพระแท้คนเก๊นะครับ
เออ
แต่ว่าคุณจะแท้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่อะไรเลยครับ
อ่า
อยู่ที่เซียนบอกว่าแท้หรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าพระนี่เก่ามากจนไม่สามารถสืบได้แล้วว่าสสารนี้เก่าอ่ะสมมติว่าเก่า แต่เซียนบอกว่าไม่แท้ไม่เล่นกันก็ไม่มีราคาครับ
อ่า
แสดงว่าเราไปเรียนรู้วิธีการส่องพระอะไรมา
แต่ว่า
ลงลึกเลยใช่ไหมพี่เป้
ใช่ครับ แล้วก็พานักแสดงไปเรียนรู้ด้วยครับ
อ่า
เฮ้ย
แสดงว่าตอน
เด็กรุ่นใหม่นะ
อาอายเดินส่องพระตลอดเลยครับ
เออ
แล้วเขาก็มี
อันนี้คือชอบจริงๆอยากเรียนรู้เป็นเพราะว่าทำหนังเลยต้องไปเรียนใช่ไหม
ตอนแรกเราสงสัยครับ
ครับ
ว่า ขออนุญาต PPR ด้วยนะครับ ขอโปรโมทอีกเรื่องไปด้วยนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ตอนแรกเราสงสัยว่าทำไมวงการพระต้องน่ากลัว
อ่
ประโยคแรกคือทำไมพูดถึงวงการพระใช่ไหม
ครับ
ทำไมคุณจะไปเล่นพระทำไมต้องน่ากลัว
อ่า
แต่นี่เราเล่นพระนะเว้ย พระเครื่องนะเว้ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราควรจะนับถือใช่ไหมนี่คือความสงสัยอันแรกครับ
อ่า
แล้วก็เริ่มไปศึกษา แล้วตัวเราเองเนี่ยความจริง คนไทยทุกคนนะผูกพันกับพระเครื่องชาวพุทธทุกคน
ครับ
แล้วก็มีเรื่องราวที่ ชอบ เพราะว่า มันมีความแตกต่างกัน มีพุทธคุณแตกต่างกัน มีเรื่องราวแตกต่างกัน มีหน้าตาไม่เหมือนกันครับ เราก็เลยชื่นชอบแล้วก็เช่าด้วย เขียนบทด้วยครับ
อ่า อ่า
และตอนนี้ถือว่าเป็นเซียนพระหรือยังคะ
ดูไม่ออกเลยครับ แท้หรือเก๊ดูไม่ออกครับ
เช่ามานี้หมดไปหลายบาทขนาดไหนฮะ
เออ
หมดไปหลายบาทครับ แล้วหวังว่าหนังออกแล้วราคาจะขึ้นนะฮะ
อ่า
มีเยอะไหมฮะมีเยอะไหมฮะที่บ้าน
ต้องหลักสิบต้องหลักสิบแน่ๆต้องหลักสิบแน่
ทุ่มไปเท่าไหร่พี่เป้
ไม่ได้เยอะมากหรอกครับ เป็นตัวเลขนับ ไม่แน่ใจครับ ไม่กล้าบอกครับ เดี๋ยว
เรื่อยๆเลยเหรอ
บอกชื่อได้ไหมบอกชื่อพระได้ไหม
เรื่อยๆ พระที่อยู่ในหนังเนี่ยแน่นอนครับ จะต้องเป็นพระสมเด็จวัดระฆังแน่นอน แต่ว่าผมไม่มีนะครับ แล้วก็จะมีหลวงปู่โต๊ะมีหลวงปู่ดูมีหลายหลายเกจิเลยครับ
แต่ละชื่อก็
ใช้คำว่าคลั่งได้ไหมฮะ
คลั่ง
ฟัง
ไม่
คลั่งไคล้ในการสะสม
เครื่องได้ไหม
คลั่งครับ
ไม่ถึงขนาดนั้น
เริ่มเข้าวงการเหรอ
ผมชอบก็เก็บไว้ครับผม ครับผม แต่ก็ไม่ได้กะว่าจะ ขายต่อทำกำไรอะไรขนาดนั้นครับ ตอนนี้ทำเรื่องราวเพื่อภาพยนตร์เลยครับ ไปเรียนรู้เขียนบทผม เขียน5 ปี
นึกว่าเป้จะแบบ ไปแล้วไปสาย
มาสายนี้
เลยนึก
นี้แล้ว
เลย
ว่ามาสายนี้เลย
ก็คิดว่าพอหนังจบแล้วก็คงไปทำเรื่องอื่น
อาจจะ อ๋อ
คงไปทำเรื่องอื่น เพราะว่า
จะไม่เดินเอาดีสายนี้หรอ
จริงๆตอนแรกเนี่ยที่ไปศึกษาลึกๆเนี่ยได้พี่ๆในวงการมาช่วยเนี่ยก็เพราะว่าจะเขียนบทเรื่องนี้แหละครับ แล้วพอมันเขียนเสร็จแล้วเราก็เฟดออกไป แต่วันนี้ไปทำคอนเทนต์ที่พันทิพย์งามวงวานมา ก็เลยเช่ามาอีก
เห็นไหมล่ะ
ก็ว่าด้วย
เห็นไหมล่ะ
ก็แสดงว่าที่ผม
บางทีเราอาจจะแบบซึมซับโดยไม่รู้ตัว
เรา อ่า
ก็อาจจะไม่
นะคะ
เป้เขาบอกว่าวงการนี้เข้าแล้วออกยาก
รู้ตัวครับ
ใช่
ทำไมจะออกไม่ได้ล่ะ
เออ
ก็เดินออกมา
เดี๋ยวเอาให้ดู
ออกให้ดู
เออ
ออกได้ออกได้แต่ว่าอยากให้ทุกคนไปชมทั้งเรื่องแต่งMonkแล้วก็อย่าลืมนะครับ The Stone พระแท้คนเก๊ครับ
ถ้าออกได้
เออ
จะไม่เช่ากลับ
อะไรนะ
ถ้าออกได้จะไม่เช่ากลับมาวันนี้
เออ
ไม่ผมเก็บไว้เอง ผมชอบเองเนี่ย
คืออันนี้เราตั้งใจแบบว่าปกปัก
ผมเช่ามาปุ๊บเนี่ยพี่ๆอยากคุยกับผมเห็นป่ะ
อ่า
เนี่ยได้แล้วเมตตา
พุทธคุณอะไรในกระเป๋าพุทธคุณ
พุทธคุณเหรอพุทธคุณ
ไม่รู้พุทธคุณอะไร
อะไร
แต่พี่ๆอยากคุยกับผมแล้ว
อ่า
ได้มาถ่ายแต่งMonkแล้ว
อ่า
แต่ในเรื่องความเชื่อมันทำให้แบบเรามีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงชีวิตดีขึ้นไหม
ถ้ามองลึกๆนะครับผม พระเครื่องหรือว่าของศักดิ์สิทธิ์คุณมีใครห้อยกำไลมูเตลูไหม
มีแต่สายสิญจน์
แหวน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 อ่า
เห็นป่ะเห็นป่ะ มันเป็น intro to พุทธศาสนาครับ มันไม่ใช่แก่นหลักที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแต่ว่ามันเป็น intro ทำให้คนเข้าไปสนใจ แล้วก็หลังจากสนใจแล้วเนี่ย ก็จะศึกษาพระธรรมมากขึ้นครับผม ผมคิดอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่า
สาธุ
ผมก็ ก่อนหน้าทำเรื่องนี้ผมไม่เคยนั่งสมาธิ พอเรื่องนี้ผมก็ นั่งได้2 นาทีแล้ว
อ่า
เล่นมุกนะครับ ก็ทำให้เราเข้าใจแล้วก็ศึกษาพุทธศาสนามากขึ้นครับผมว่าของพวกนี้เป็น intro มากกว่าครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นงมงาย ไม่จำเป็นต้องเป็นว่าเฮ้ยใช้แล้วชีวิตจะดีขึ้น ไม่เกี่ยว
เป้ได้คุยกับพี่ปามี่
ก็พยายามโทรหาแกอยู่ครับ ครับ
ถามนี้เหรอฮะ
ยังไม่ได้คุยครับ
แม่จะวาเลนไทน์แล้วขอถามเรื่องความรักนิดนึงได้ไหม
ครับได้เลยครับ
ยังไงฮะ
เป็นไงบ้างวาเลนไทน์
มีแฟนแล้วครับ
ช่วงนี้ดูสดใสหวานหวาน
เนี่ย
เขาบอกมาจาก
บอกมีนานแล้ว
และ
ครับ
มีนานแล้ว
มีนานแล้ว
มีแฟนนานแล้วมีแฟนนานแล้วครับ
แสดงว่าวาเลนไทน์ปีนี้ก็คือแบบ
ก็มีแฟนครับพาแฟนไปเที่ยวครับ
ไปด้วยได้ไหม
อะไรฮะ
ปฏิเสธไม่ใช่แฟนเขา
มีไปสองคนนะวันอื่นได้ไหม ครับ
อันนี้คือเราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
ยังเลยครับเพราะว่าเราทำทุกวันเหมือนวาเลนไทน์อยู่แล้วครับ
เป็นเพราะเข้าเซียนพระเลยคลั่งรักหรือเปล่าคะเนี่ย
เนี่ยพอแล้วผมพูดอย่างนี้โดนหาว่าคลั่งรักนะความจริงผมไม่ได้คลั่งรักรักข้างผมนะ ไม่เยอะเลยดิ ไม่ผมเป็นแค่เล่นเล่นคำเฉยๆ
อ๋อ
แล้วปกติผมก็ไม่ได้โกหกอยู่แล้วนะ ถ้ามีแฟนผมก็บอกว่ามีแต่ว่าถ้าเป็นมีแฟนเป็นคนที่อยู่ในแสงไฟเนี่ยมันจะลำบากในการพูดครับ คราวนี้พอมันไม่ได้อยู่ในแสงไฟก็เลยสบายครับพูดได้ครับแต่ผมไม่บอกว่าเป็นใครแล้วกันนะ
ได้ชวนเขาไปส่องพระไหมฮะ
เปลี่ยนความ
กิจกรรมไงกิจกรรมยามว่าง
กิจกรรมเดท
เออเออว่าตอน research ไม่เคยชวนไปส่องเลยครับ
วาเลนไทน์นี้ไปเลย
แต่เรา
กิจกรรมใหม่เหรอ
เปลี่ยน
คุณคิดดูถ้าผู้ชายอ่ะคุณสมมติเดินกลับบ้านมาคุณบอกว่าเฮ้ยองค์นี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ผู้หญิงจะสนใจไหม
เปลี่ยนกิจกรรม
ผมว่ายากเหมือนกันนะ
ไม่แน่ลองดูก่อน
แต่ว่ายังไงก็ตามครับต้องไปดูหนังครับแล้วคุณอาจจะอยากกลับไปรื้อพระที่บ้านนะครับถ้าคุณแต่ง Monk เนี่ยคุณอาจจะได้รอยยิ้มกลับไปครับผม ต้องขายสองเรื่องพร้อมกัน
ปีนี้ก็ happy เนาะงานก็ดีความรักก็ดี
happy ครับ ครับผมก็งานนี้ก็เป็นงานที่ตื่นเต้นนะครับทั้งแต่ง Monk แล้วก็การกำกับครั้งแรกครับผมก็ได้ทีมงานที่ยอดเยี่ยมครับผมค่ายจังก้านะครับจังก้าคาเมลไลน์ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณมากครับ
อินก่อนนิดนึงจ้าพี่เป้ค่ะ
ได้เลยครับ
ไปนะ